น้ำตกเห็ดออรินจิ หน้าตาน่ากินแบบนี้เราไปดูค่ะว่าเราใช้วัตถุดิบมีอะไรบ้าง วัตถุดิบของเราก็จะมีเห็ดออรินจินะคะ เราจะแบ่งครึ่งค่ะเพื่อที่จะเอาเขาไปย่าง อันนี้ก็จะเป็นไก่สับค่ะ แล้วก็จะเป็น ต้นหอมผักชี แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ ก็เป็นเครื่องลาบปกติเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เราได้ติดเตาถ่านแล้ว เราก็จะย่างเห็ดค่ะ เอาเหลืองประมาณนี้เลยค่ะ น้ำเขาจะไหลออกมาแล้วจะทำให้เห็ดของเขาหวานอยู่ข้างในค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะย่างประมาณนี้ พอเห็ดเขาเย็นแล้วเนี่ย เราก็จะมาฉีกค่ะ ก็ฉีกง่ายอยู่นะคะ ถ้าจะให้ง่ายต้องใช้มีดค่ะ เอา เอา เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะคะ เวลาใช้มีดมันรู้สึกว่าฉีกง่ายอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะฉีกเป็นเส้นๆค่ะ ใครอยากจะหั่นก็ได้นะคะ แต่ว่าเราคิดว่าเราฉีกแบบเนี้ย มันจะดูน่ากินค่ะ ก็จะฉีกจัดการฉีกไปให้หมดเลยค่ะ อ่า เห็ดเราต้องมั่นใจว่าสุกนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะย่างแบบนี้เลย อันนี้เราตั้งหม้อเพื่อที่จะรวนเนื้อไก่นะคะ เราเติมน้ำเข้าไปนิดนึง แล้วก็ ใบมะกรูดค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดเนี่ย เราจะมีปรุงน้ำไอ้นี่ด้วยผงคนอร์นิดนึงค่ะ เพื่อที่จะเอาไว้รวนเนื้อไก่ หลังจากที่น้ำเริ่มเดือดเนี่ย เราก็เอาเนื้อไก่ลงเลย เนื้อสัตว์นี่จะเอาเนื้อไก่เนื้อหมูหรือเนื้อก็ได้เลยนะคะ หรือถ้าใครแบบจะกินเป็นเหมือนมังสวิรัติเนี่ย ให้สับสับเห็ดแล้วก็เอามารวนค่ะ น้ำเขาจะอร่อยมาก เราก็จะ รอให้ ไก่ของเราสุกก่อนนะคะ พอไก่ของเราสุกเนี่ย เราจะยกเขาไปตั้งให้เย็นนิดนึงก่อนที่เราจะเอามาทำเครื่องลาบค่ะ นี่เราก็ได้เตรียมเครื่องลาบเสร็จเรียบร้อย ก็เอาเห็ดลงค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยก็เอาข้าวคั่วลง พริกป่นแล้วแต่ชอบเลยค่ะ ก็จะเป็นผงนัวนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะเป็นน้ำปลาร้านะคะ เราใส่น้ำปลาร้าไปนิดนึง เพื่อที่จะใส่น้ำปลาด้วยค่ะ แล้วก็น้ำมะนาว สัดส่วนคือน้ำปลาร้ากับน้ำมะนาว ปริมาณเท่ากันค่ะ รสชาติจะออกมาเป๊ะมากเลย เสร็จเรียบร้อยก็ใส่ผักชีต้นหอมสะระแหน่ ใส่เข้าไป คนทุกอย่างให้เข้ากัน จากนั้นก็จัดการชิมได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะชิมนะคะว่ารสชาติได้หรือยัง ถ้ารสชาติมันยังไม่ได้เนี่ย เราจะต้องเติมน้ำปลานะคะ ซึ่งก็อีกนิดนึงค่ะน้ำปลา อย่างนี้ได้แล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะไปจัดลงชามได้เลย จัดจานได้เลย ผักก็แล้วแต่เราชอบค่ะ แต่ว่ารอบนี้ของเราก็จะเป็น ผักของเราก็จะเป็นแตงกวา แล้วก็ผักกาดเขียวต้นเล็กค่ะ กาดเขียวต้นเล็ก อ่า ผักกาดเขียวต้นเล็กนี่เหมาะมากสำหรับการกินกับลาบค่ะ เสร็จเรียบร้อยเรามาดูหน้าตากัน หน้าตาน่าทานมากๆเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ